อย่างโยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมประชุมประชาพิจารณ์นะครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ
โดยนายพิเชษฐ์ปานะพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดการประชุมประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นนะครับต่อร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี ของจังหวัดภูเก็ตก็จัดขึ้นนะครับณที่โรงแรมซีเบตแกรนโฮเทลภูเก็ตนะครับนะโดยมีนายกฤษชาฤทัยธนารัตน์ผู้อำนวยการ
แกรนด์โฮเทล ค่ะ
ฝ่ายศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจรผู้บริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมครับ
ค่ะฐานรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะก็บอกว่าการจัดประชุมประชาพิจารณ์เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นต่อร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี ของภูเก็ตในครั้งนี้เนี่ยทุกคนค่ะหวังว่าทุกความคิดเห็นทุกภาคส่วนจะเป็นประโยชน์ต่อการปรับปรุงให้มีความสมบูรณ์ครบถ้วนและการนำไปปฏิบัติได้จริงอย่างเหมาะสมแท้จริงค่ะสำหรับการประชุมดังกล่าวนะคะคุณผู้ชมคะได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมหรือว่าชื่อย่อก็คืออสสวจากผู้แทนห้าหน่วยงานห้าหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะคะมีใครมั่งก็มีผู้แทนของหอการค้าไทยและก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมีผู้แทนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยผู้แทนสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผู้แทนสภาเกษตรกรแห่งชาติกามาค่ะและก็ยังมีผู้แทนสมาพันธ์
อืม
เอส เอ็ม อี ไทยโดยพ้นจากการทำประชาวิจารณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าประชุมเสร็จและทุ่มนะเขาเอาไปสู่การปรับปรุงร่างแผนพัฒนาเพื่อพัฒนาจังหวัดภูเก็ต
อ
ให้มีศักยภาพมากขึ้นค่ะ
ืม อืม
ข่าวดีก็มีมากนะจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับ นั่นแหละ
สำหรับงานที่ว่ารอลุ้นงานเป็นเจ้าภาพปีหน้านะคะก็ยังคงต้องลุ้นกันไปสำหรับภูเก็ตเอ็กโปนะคะ
รอลุ้น ครับ